ก่อนสตาร์ทต้องปิดแอร์ก่อนทุกครั้งหรือเปล่าครับ
ระบบนี้ถ้าเป็นรถรุ่นใหม่ๆแล้วนี่ไม่จำเป็นแล้วครับ เพราะว่าระบบรุ่นใหม่ๆเขาจะมีระบบ safety ระบบป้องกันของเขาทุกอย่าง
ครับ
ครับแม้กระทั่ง ความร้อนขึ้นหรืออะไรในระบบแอร์ของเขาจะตัดอยู่แล้วพวกนี้จะตัดระบบออก
อืม
อย่างสมมุติเราจะสตาร์ทเครื่องเริ่มแรกปุ๊บเนี่ยระบบแอร์เขาก็จะยังไม่ทำงาน
ครับ
เขาต้องรอให้รอบเครื่องทุกอย่าง ได้ได้ได้รอบสมบูรณ์ก่อน
ครับ
เขาถึงจะทำงานหรือแม้กระทั่งรอบเครื่องยนต์สมมุติเราสตาร์ทติดแล้วเรา จะไปใช้ปุ๊บเนี่ยถ้าเกิดเครื่องยนต์เราผิดปกติอุณหภูมิน้ำไม่ได้หรือว่ารอบเครื่องยนต์ต่ำเกินเกินไปพวกนี้ ระบบแอร์เขาก็จะตัดให้อยู่แล้ว
อืม
ครับผม
เพราะฉะนั้น
ตัวนี้ตัวนี้ไม่ไม่ไม่จำเป็นครับ
ไม่จำเป็น